จุงกะสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง เสี่ยเอ็ม Jo2 official
Official
โอเคครับผม ตอนนี้นะครับ
เสี่ยเอ็ม Official พ่อ ไม่ใช่แบบนั้น
อ๋อ ตอนนี้พ่อได้เสี่ยเอ็ม Jo2 official แล้ว
ไม่ใช่
อ๋อ โอเค ภูผาบอกว่าเสี่ยเอ็ม Official นะครับผม ตอนนี้นะครับ ช่องของผมก็ได้เดินทางมาถึง 10,000 ผู้ติดตามเป็นที่เรียบร้อยครับ โอเค มื้อนี้ผมก็สิมาฉลอง 10,000 ซับสไครบ์กับลูกชาย ลูกชายอะเป็นไข้ ช่วงกลางวันก็สิดี
จะกินน้ำเปล่า
โอเค ช่วงกลางวันก็สิไข้แน่
จะไปเอาน้ำเปล่าก่อน
แล้วก็ช่วงกลางคืนนี่ไข้สิขึ้น เดี๋ยวมื้อนี้เฮามาลุ้นกันว่าไข้สิขึ้นบ่ครับผม ตอนนี้นะครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC บอสโจ FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC เสี่ยนนท์ FC พ่อกานต์ชัย FC พลังเงียบ สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคน แล้วก็ FC เสี่ยอาร์ม FC ไทยรถแห่ทุกคนนะครับผม ที่ทำให้ผมได้ 10,000 ผู้ติดตาม แล้วก็ที่สำคัญเมื่อวานต้องขอขอบคุณ FC พลังเงียบ FC น้องอุ๋งอิ๋ง ที่ FC บอสโจ FC สาวน้อยนะครับ ที่กระหน่ำกดติดตามให้ผม จนถึง 6,000 คนติดตามภายในเมื่อวาน แล้วก็ตื่นขึ้นมาก็ 10,000 ผู้ติดตามนะครับ ก็ขอบคุณมากครับผม มื้อนี้ครับ ผมกะมีหมูหันครับ เนี่ย หมูหันตัวใหญ่ๆ โอ้โห หอม หอมครับพี่น้อง หอม หอม ตัวใหญ่คักครับ เดี๋ยวมื้อนี้เฮากะมานั่งกินกันไปเว้ากันไปเนาะครับพี่น้อง กะลองชิมเบิ่ง หมูตัวนี้มันถือว่าใหญ่แน่อยู่ครับ แล้วบัดนี้ตอนที่ผมไปซื้อมาเนี่ย มันเหลือ มันมีตัวเดียว เขาบ่ได้ย่างไว้เนาะครับ แล้วบัดนี้ มันก็เลยบ่ทันได้สุกดีปานใด ผมก็ได้เอามาย่างต่อหลังบ้านเมื่อกี้ครับ เนี่ยครับ มาเบิ่งเนื้อมัน เนี่ย จากคลิปนี้ขออภัยเด้อครับ ที่แบบบ่ได้ถ่าย ได้ถ่ายแบบให้มันเห็นชัดๆ ตั้งกล้องไว้ซื่อๆ เพราะว่าบ่มีคนถ่ายซอย พอดีแฟนก็เลี้ยงลูกอยู่ครับ น้ำจิ้มครับ เดี๋ยวแก้คาวจักหน่อยครับพี่น้อง แก้คาว แก้คาว หวานเจี๊ยบครับ น้ำเปล่าทำท่าใส่ขวดซื่อๆ ครับ โอ้ กินแซ่บอยู่เด้ครับนี่ แต่ว่าเสียอย่างเดียวแบบบ่มีหมู่กิน กลับมาบ้าน คันอยู่โคราชก็สิมีหมู่ เสี่ยอาร์มก็สิมากินนำกัน กินหลายๆ คนมันสิแซ่บพี่น้อง กินผู้เดียวมันเหงา คิดฮอดพี่ๆ แอดมิน ทีมงาน อยู่สาวน้อยครับ อยู่โดมสาวน้อย มื้อวานนี่ม่วนหลาย ผมนี่ได้แล่นประมาณตี 1 กว่าเมื่อคืนนี่ พี่ๆ JO2 ครับ JO1 ก็มาให้กำลังใจ บ่กลับบ้านก่อนกัน ให้กำลังใจหลายคนอยู่ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเมื่อวานนี่ แซ่บ ผักผมลืมซื้อมาครับ ก็เลยได้แต่บักแตง แตงกวาครับ ตอนนี้ก็อยู่หน้าบ้านผมครับ หน้าบ้านเสี่ยเอ็ม Jo2 official ครับ หรือว่าสำนักงานอีสานเรคคอร์ด ก็คือช่องผมก็มีช่อง YouTube อยู่แล้ว ช่องหนึ่งก็เป็นช่องเกี่ยวกับแสดงสด รถแห่คอนเสิร์ตครับ ตะกี้ผมก็ถ่ายมา นี่ก็บ้านที่ผมเฮ็ดมาได้ประมาณปีกว่าแล้ว ฝั่งนั้นก็เป็นสตูดิโอห้องทำงานของผม คือจั่งคลิปที่ผมได้ลงไปแล้ว แต่ว่าอนาคตนี่อาจจะมีคลิปแบบเปิดบ้านของผมนี่แบบละเอียดเลย แบบว่าข้างใน พาไปเบิ่งข้างในว่าเป็นจั่งใดแน่ครับ แล้วคลิปหน้าครับ ผมก็ได้ตั้งใจไว้ ได้คิดไว้ว่าอนาคตเนี่ยสิเฮ็ดเป็นแบบเป็นรายการ อย่างเช่น วิถีเซียน วิถีเซียน ก็มื้อนี้ก็อาจสิพาไปหว่านแห หาปูหาปลาอิหยังก็ว่ากันไปครับ อันนี้ก็เป็นอีกรายการหนึ่งที่ผมคิดไว้ ก็ฝากพี่น้องติดตามให้เด้อครับ โอ้ หมูใหญ่ครับ มันบ่น้อยเด้นี่พี่น้อง มันบ่น้อยเด้นี่ เบิ่งนี่ พุ้นน่ะ ใหญ่กว่าหน้าผมอีกเนาะ บอกไปแล้วครับ มาลองกัดกินแบบแซ่บๆ เบิ่งกันนะ ตรงนี้กรอบ แต่ว่ามันตัวใหญ่ มันก็เลยถือยากนะ <laughs> สุดยอด แซ่บครับพี่น้อง ตอนนี้ก็มานั่งกินหน้าบ้านครับ คนขับรถไป <laughs> ขับรถมา แนมเขามาอยู่ว่าซั่น เดี๋ยวมาอีกจักคันก่อน ผมสิเอิ้นมากินข้าวนำ สกูตเตอร์มาแล้ว สา มากินข้าวแล้วครับ กินหมูครับผม โอเคครับ โอ้ มันไปหน้า <laughs> แซ่บครับ มานี่ มากินนำกันนี่ สักหน่อยพี่น้องอยากเห็นหน้าแฟนผมบ่ครับ ตอนนี้เพิ่นได้ย่างมาครับ ตอนนี้เพิ่นจอบอยู่หลังกล้อง มา มา มาสวัสดีจุงกะ FC ก่อนนี่ มาเร็ว อ้อมมานี่ เออ ไม่อาบน้ำไม่เป็นไร มา มาแบบ อันนี้หน้าสดนะครับพี่น้อง แม่บ้าน แม่บ้านครับ เลี้ยงลูกอยู่บ้าน โอ้ ดีหลาย นี่แหละครับ คู่ชีวิตครับพี่น้อง คันได้คู่ชีวิตดีกะ สุดยอด แฟนผมบอกว่าบ่ทันได้พร้อม เดี๋ยวคลิปหน้าครับ คลิปหน้ารอเลยครับ ตอนนี้จักนาทีแล้ว 6 คลิปนี้ก็เป็นคลิปบ่ยาวครับเด้อพี่น้อง ก็คือจุดประสงค์หลักก็คือ ผมก็อยากมาขอบคุณ พี่น้อง FC นะครับ ที่กดติดตามให้ทุกๆคนทุกๆสายเลย ครับผม ที่ให้ผมได้มา 10,000 ซับสไครบ์ ภายประมาณ ผมเปิดช่องมาได้ประมาณ 2 อาทิตย์กว่าครับผม 2 อาทิตย์กว่าแล้วครับ ต้องขอบคุณก่อนอื่นเลย ต้องขอบคุณเสี่ยอาร์ม เสี่ยอาร์ม แล้วก็บอสโจ อันดับแรกเลย คันบ่มีสองคนนี้นี่ กะสิบ่มีมื้อนี้ แล้วก็ขอบคุณ FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC พลังเงียบ FC เสี่ยนนท์ FC พ่อการชัยนะครับผม แล้วก็พี่ๆทีมงานแอดมิน สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนครับผม ทุกคนน่าฮักครับ ตั้งแต่มื้อแรกเข้าไป โอ้ ได้รับความอบอุ่นครับ ดีใจหลายครับพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดคลิปมาได้ฮอดมื้อนี้ เห็นคอมเมนต์พี่น้อง FC แล้วผมมีแฮงใจ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณที่ฮักกัน ขอบคุณที่เมตตาครับพี่น้อง โอ้ หมูมันตัวใหญ่ เฮ็ดจั่งใดผมจะกินหมดนี่ เดี๋ยวคลิปหน้าผมสิหาหมูมากินหลายๆคน เดี๋ยวไปกินกับเสี่ยอาร์มครับพี่น้อง ก็ฝากพี่น้องติดตามนะครับ โปรเจกต์ข้างหน้าที่สิเฮ็ด โปรเจกต์รายการ ก็อาจจะเป็น ก็สิมีพวกวิถีเซียนเนาะครับ วิถีเซียนหนึ่งรายการ แล้วก็หนึ่ง สองก็จะเป็นพวกอาชีพ อาชีพอยู่แถวชุมชนแถวบ้าน ว่าแบบแต่ละอาชีพเนี่ยเขาแบบก็สิพาไปแบบสอบถามเจาะลึกขอข้อมูล บางเทื่อพ่อแม่พี่น้องเฮานี่แบบกำลังแนมหาอาชีพเสริมเฮ็ดอยู่ อยากฮู้ข้อมูลจั่งซี้ ผมว่าก็น่าสิมีประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะ แล้วก็เซียน รายการเซียนเนี่ยคือเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมมัก ผมนี่มักหาปูหาปลา หว่านแห ใส่หนูหยังซี้ ผมก็เป็นแบบผู้ชายบ้านๆคนหนึ่งแหละครับ ไทบ้านคนหนึ่งครับผม ผมก็เชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องที่ได้ไปเฮ็ดงานทางไกลบ้านเนาะครับ ก็สิคิดฮอดบ้าน คันแม่นอยู่บ้านก็สินี่แหละครับ คือผมเนี่ยผมว่า หาปูหาปลา ลงท่งลงท่า นี่คือชีวิตคนอีสานเฮาที่แบบ มันมีความสุข มันอาจสิบ่สวยหรู แต่ว่ามันมีความสุขครับผมว่า ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องที่ไปเฮ็ดงานไกลบ้านนะครับเด้อ คันคิดฮอดบ้านก็เบิ่งคลิป เดี๋ยวผมสิเฮ็ดคลิปไทบ้านมาฝาก <laughs> พอได้หายคิดถึงครับ โอ้ กินไปบักโดนบ่ทันได้หมดอยู่ ใหญ่อีหลีพี่น้อง อื้อหือ หนังกรอบๆ หนังกรอบๆครับ ก่อนนี่เสี่ยอามฉลอง 20,000 ซับ กินหมูบ่ หรือซอยจุ ซอยจุเหรอ ก่อนไปบ้านแจ็คแป๊บโฮกินหมูคือกัน อยู่บ้านก็จักสิเฮ็ดอิหยังพี่น้อง ก็อยากมีคลิปให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็อยากออกมาขอบคุณนำ ประเด็นหลักเลยครับ อยากออกมาขอบคุณพี่น้อง FC ติดตาม ผู้ที่ติดตามนะครับ ก็เลยนี่ละ เอาหมูหันนี่แหละง่ายๆ ก็โอเคอยู่ครับผม ขอฝากพี่น้องนะครับ ติดตามครับ ช่องเสี่ยเอ็ม Jo2 official ครับผม กาคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง ผมก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง จากใจจริง ดีใจหลายครับ FC บอสโจ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋ง พ่อกานต์ชัย เสี่ยนนท์นะครับ แล้วก็ FC พลังเงียบ เสี่ยอาร์ม FC เสี่ยอาร์ม FC ไทยรถแห่ทุกคนที่กดติดตามนะครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้นำเด้อครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ